น้ำไม่เยอะมากครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะมาปรุงกันนะครับ ผมจะใส่พริกป่น2ช้อน เต็มๆเลยนะครับ เพราะผมชอบเผ็ดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมะนาวนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะครับ สวัสดีครับ ผมอ๊อฟ ป๊อปเฮนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำเมนูง่ายๆนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ เป็นเมนูมื้อกลางวันของผมนะครับ นั่นก็คือต้มมาม่านะครับ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้มน้ำนะครับ เอาน้ำใส่กระทะ แล้วระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ เราก็มาหั่นหมูนะครับ หมูผมจะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับ ไม่หนามากนะครับ
Okay.
ระหว่างหั่นหมูเสร็จนะครับ ผมก็จะ หั่นผักต่อนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นผักคะน้านะครับ ผมจะใช้2ต้นนะครับ เพราะว่า ในตู้เย็น บ้านผมมีผักคะน้าแค่2ต้นนะครับ พอดีผักคะน้าผักหมดนะครับ ยังไม่ได้ออกไปซื้อนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับ เราก็จะมาฉีก บะหมี่นะครับกึ่งสำเร็จรูปนะครับ ใส่ชามไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็ปรุงนะครับ ปรุงเครื่องปรุงให้เรียบร้อยนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือด
Okay.
ผมจะใช้เป็นไข่เป็ดนะครับ1ฟองนะครับผม เพื่อเพิ่มโปรตีนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้หมูนะครับที่เราหั่นเสร็จนะครับ น้ำก็ได้เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำ หมูที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปในกระทะนะครับผม
ว่ามันจะคมชัดไหม
นี่ครับ อันนี้คือหมูที่เรา หั่นเสร็จแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ในระหว่างน้ำกับที่กำลังเดือดนะครับ ล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ พยายามล้างมือบ่อยๆนะครับ อันนี้นะครับหมูก็กำลังน้ำกำลังเดือดนะครับ หมูก็กำลัง จะสุก ระหว่างรอหมูสุกผมก็จะเติมน้ำปลาปรุง เครื่องปรุงในบะหมี่สำเร็จรูปนะครับ น้ำตาลครับ เหยาะไปหน่อยหนึ่งใส่ไปนิดหนึ่งนะครับ ระหว่างนั้นเราก็ตักฟอง ออกนะครับ ในระหว่างน้ำที่เดือดมันจะมีฟองนะครับ เราก็ ตักออก โอเคก็เป็นที่ เรียบร้อยนะครับ หมูน่าจะสุกแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่ไข่ ลงไปเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นไข่เป็ดนะครับ ใส่ไป1ฟองนะครับ ตอนนี้ก็ รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ รอให้มันสุกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ทั้งไข่และหมูก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไม่รีรอนะครับตักขึ้นมาเลยครับ ตักขึ้นมาให้หมดนะครับ แค่เห็นก็น้ำลายจีไหล น้ำลายสอแล้วนะครับตอนนี้ น้ำกำลังเดือดๆเลยนะครับ ต่อไปก็ ทำการใส่ผักนะครับ ผักผมใช้เป็นผักคะน้านะครับผม ผักนี่เราไม่ต้องลวกนานนะครับเพราะว่าถ้าเราลวกนานเดี๋ยวมันจะ เละนะครับผมแค่ใส่ไป แป๊บเดียวนะครับแล้วคนๆแล้วก็ตักขึ้นได้เลยครับอันนี้เราก็ตักขึ้นได้เลยนะ เพราะถ้าเราแช่ไว้นานมันจะไม่กรอบครับมันจะเหี่ยวมันจะเละนะครับผักจะเละ ต่อไปเราก็ใส่น้ำได้เลยนะครับน้ำก็ใส่ตามใจชอบนะครับใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบ น้ำไม่เยอะมากครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะมาปรุงกันนะครับ ผมจะใส่พริกป่น2ช้อน เต็มๆเลยนะครับเพราะผมชอบเผ็ดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมะนาวนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะครับ ส่วนตัวผมใช้มะนาว2ลูกนะครับ ผมชอบเปรี้ยวเผ็ด เป็นเมนูง่ายๆนะครับทำอยู่บ้าน ได้สบายๆเลยนะครับ เราก็ใช้ วัตถุดิบ ที่มีอยู่นะครับ อันนี้เป็น อันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับสีสันเป็นไงครับต่อไปเราก็มาคนนะครับคนให้เข้ากันนะครับ แซ่บมาก เปรี้ยวเผ็ด เผ็ด อันนี้ก็จะเป็นไข่นะครับ นี่ครับใส่ไข่ด้วย จะได้มีโปรตีน กินมาม่าอย่างเดียวไม่ดีนะครับเราต้องใส่ ผักใส่หมู ใส่ไข่ จะได้มี โปรตีนมีประโยชน์นะครับ เผ็ด สดน้ำ เผ็ดๆนะ อยู่บ้านเพื่อนๆก็ทำกินได้นะครับก็เป็นเมนูง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้อง ออกไปซื้อ ก๋วยเตี๋ยวหรือไปซื้ออาหารอะไรข้างนอกนะครับก็ทำกินอยู่กับที่บ้าน พอช่วงนี้ก็ โควิด -19 กำลังระบาดนะครับก็ถ้าไม่จำเป็นผมก็จะไม่ออกนอกบ้านนะครับแต่ถ้าต้องออกก็ต้อง ใส่แมสนะครับปิดแมส แล้วก็ พกเจลล้างมือด้วยครับล้างมือบ่อยๆ เปรี้ยวเผ็ด รสชาติแซ่บมาก เผ็ด เพื่อนๆก็สามารถ ทำกินได้นะครับที่บ้าน เป็นเมนูง่ายๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาทำมาม่านะครับ มาทำเมนูง่ายๆนะครับ ก็คือต้มมาม่า แต่เราจะต้มมาม่าใส่ผักใส่หมู ใส่ไข่เพื่อจะได้มีสารอาหาร เยอะๆนะครับ จะได้มีโปรตีนมีสารอาหารครบ ส่วนถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ คลิปนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ